ทะเลละไมวันนี้ คลื่นสวยงาม เพราะว่าเมื่อคืนฝนก็ตกหนักอยู่ วันนี้ก็เลยมีคลื่น วิวหาดทราย สวยงามนะครับ บรรยากาศดี ลมเย็นสดชื่นมากเลย หาดทรายสะอาดนะครับ ปราศจากขยะ ทะเล <laughs> น่าเล่นอย่าง นักท่องเที่ยวก็เล่นกันนะครับ น่าเล่นมาก โอ้ดูคลื่น คลื่นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ บรรยากาศหาดทราย ตรงนี้ก็สวยงามนะครับ จุดนี้ มีหลายพื้นที่นะครับที่หาดทรายสวยๆ เพราะว่าหาดทรายมันจะติดๆกันไปเลย สะอาดดี น่านั่งน่าเดินเที่ยวนะครับ บรรยากาศ หาดทรายของละไมนะครับ ทะเลก็สวยๆ บรรยากาศดีจริงๆนะครับ ก็ หาดทะเลก็ยังมีนักท่องเที่ยวเล่นเจ็ตสกีอยู่เลยนะครับ ก็ชอบเล่นเจ็ตสกี คนที่อาบน้ำก็ยังมี คลื่นทะเลสวยๆนะครับ วันนี้คลื่นดีจริง บรรยากาศสุดยอด ลมเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่ก็เย็นมากเลย ต้นมะพร้าว ริมหาดทรายริมทะเล สวยงาม มองคลื่นทะเลขาวๆสวยมากเลยนะครับ ดูคลื่นลูกนี้ ก็โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ